คุณผู้ชมเกมรักทรยศค่ะ
อืม
เราเข้าอย่างนี้เลยได้ไหม
ชัดเจนเลยเพราะมันร้อนแรงมาก
ช่วงพักเบรกโฆษณาคือมีคนพยายามจะเป็นหมอเจนอยู่ข้างๆผมสองคนด้วยครับ
เฮ้ยนะ
ใครเห็นก็อยากเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองไหมอ่ะ
ใช่ ต้องบอกเลยนะคะว่า EP 14 ที่ผ่านมาคือมันแซ่บมากมันแซ่บเวอร์และไม่ใช่แค่ฉากเลิฟซีนเท่านั้นนะคะทุกๆฉากนี้มันเข้มข้นมากๆจริงๆไปติดตามค่ะ ดำเนินเรื่องมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วไวเนาะสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศค่ะใครที่ดูมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้หลายคนบอกว่าเข้มข้นมากเนื้อเรื่องนี้ไม่มี drop ลงเลยนะคะมีแต่ฟาดฟาดฟาดขึ้นไปเรื่อยอย่างเมื่อคืนก็มีฉากฟาดฟันกันปะทะคารมกันหลายซีนเลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีฉากเลิฟซีนของพี่แอนกับคุณอนันดานะคะแบบถึงพริกถึงขิงเวอร์เวอร์นี่ก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกของหมอเจนที่แบบ
สุดจริง
ทั้งรักทั้งเกลียดอาทินน่ะซึ่งฉากนี้พี่แอนบอกว่ายากมากนะเป็นเลิฟซีนที่หนักที่สุดแล้วแล้วก็ใช้เวลาถ่ายทำถึง2คืนเลยทีเดียว
โอ้
แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆค่ะเพราะภาพที่ออกมาคือ มันถูกใจแฟน ละครมากๆเลยอ่ะจนในโซเชียลค่ะแฮชแท็กเกมรักทรยศ EP 14 ติดเทรนด์อันดับ 2 ของประเทศ
ครับ
แถมหลายคนนะคะก็ยังยกให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นสุดยอดนักแสดงของประเทศไทยไปเลย เหลืออีกแค่2ตอนนะมันไวมากจะอวสานแล้วค่ะก็ฝากทุกคนร่วมลุ้นนะคะไปกับบทสรุปของตัวละครทุกๆตัวในเรื่องด้วยว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี้ย จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้นะคะกับเกมรักทรยศออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีค่ะ 20:00 นดูช่อง3ก็33ดูสดฟินสุด
จริง
จริง
แล้วก็อ่ะดูมือถือกด3 plus ก็ได้ถ้าไม่อยากพลาด
นะ
โอ้โห
แซ่บ
แซ่บมากคือเห็นช็อตเมื่อสักครู่นี้ดิฉันลืมข่าวต่อไปแล้วว่าต้องพูดอะไร
พูดแค่นี้
นี่
อ่ะทำงาน
คือเคลิ้ม
แค่ภาพนิ่งในทวิต
ค่ะ
แค่ภาพนิ่งในทวิตเท่านั้นนะคะ
นะ โอ้โห
ถ้าเกิดใครเกิดพลาดไปเมื่อคืนดูย้อนหลังด่วนค่ะ
ครับ
มันแซ่บจริงๆการันตีเลยนะคะ